สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมต่อยทิติวัฒน์นะครับ และนี่คือ Thitiwat Channel ครับ เย็นวันนี้นะครับเรายังอยู่กันที่แม่แตงเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ไปแวะรับประทานกาแฟเนาะที่ร้านเมื่อกี้ที่เรา ไปกันนะครับ ถ้ายังไม่ได้ดูนะครับ ก็กดไปดูตรงนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ครับตอนเย็นแล้วนะครับ เรามาอยู่ที่ร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆนะครับ ชื่อว่าร้านซุ้มฮิมน้ำนะครับ ร้านแห่งนี้นะครับจะมีบรรยากาศดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามผมกับน้าอ้อนไปดูนะครับ คุณผู้ชมครับในบริเวณร้านซุ้มฮิมน้ำแห่งนี้นะครับก็จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นประมาณสามโซนด้วยกันนะครับคือจะเป็นโซนโน้นนะครับโซนที่เป็นบริเวณจัดเลี้ยงต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นโซนด้านหน้าของร้านนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีพื้นที่สำหรับคนกลุ่มใหญ่ที่ มีการจัดเลี้ยงงานสัมมนาอะไรต่างๆก็ไปใช้โซนโน้นได้นะครับเพราะว่าจะมีเวทีที่มีคาราโอเกะด้วยนะครับหรือถ้าใครมาเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับอยากได้บรรยากาศชิลๆนะครับก็ใช้แบบซุ้มแบบนี้ได้นะครับก็จะเป็นซุ้มเล็กๆริมน้ำนะครับก็จะมีซุ้มที่สามารถเอาหย่อนขาเล่นน้ำได้นะครับแล้วก็ริมน้ำชมบรรยากาศของน้ำที่เขาจัดไว้ให้นะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับอ่างน้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับและที่สำคัญครับมาที่นี่นะครับเขามีเรือเรือถีบให้ด้วยนะลงเล่นได้ฟรีเลยนะครับตรงบริเวณที่เขาจัดไว้ให้รู้สึกว่าจะมีอยู่สองลำด้วยกันนะครับและอีกโซนหนึ่งโซนด้านโน้นนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบ จัดเลี้ยงเล็กๆนะครับอยู่มุมด้านหลังด้านท้ายสุดของบริเวณร้านเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ คุณผู้ชมครับทางด้านหลังของร้านเนี่ยนะครับ มีเป็นลักษณะของอ่าซุ้มแบบไร่นาสวนผสมนะครับ แล้วเขาบอกว่ามีน้องแกะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมน้องแกะ ได้ยินเสียงแบ๊ะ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 อยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่า ไอ้น่ารักเชียว ครูนะครับ เดี๋ยวจะไปถึงแล้ว ส่งเสียงมาแต่ไกลเลยนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนเรามาเนี่ยมันก็ค่ำแล้วนะครับ โอ้มีด้วยสามตัว แบะแบะแบะ อ้าว นี่ นี่โอ้ยเป็นครอบครัวเลย มีแกะ ไม่มีอะไรให้กินเลยเจ้าแกะเอ๋ย หนาวไหมเอ่ย แกะตัวเล็กนี่น่าจะเป็นพ่อแม่ค่ะ ไปแล้วไม่มีอะไรกินไปแล้ว โซนด้านหลังนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบไร่นาสวนผสมนะครับ มีปลูกผักปลูกอะไรด้วยนะครับ นี่ ดอกแคก็มีนะครับต้นเป็นกระเจี๊ยบนะครับ กะเพราก็มีดูมะเขือหลายอย่างเลยนะครับ พอยามเย็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศเขาก็จะเริ่มเปิดไฟ ก็จะมีความสวยสดงดงามอีกแบบหนึ่งนะครับ จากที่เรามาก็มีความสวยไปอีกแบบ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับ แบบที่เขาเปิดไฟแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่โซนนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบซุ้มประตูมีไฟด้วยนะครับ ดูสิ ว้าว ถ้าค่ำกว่านี้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะเนาะ นี่พอประดับตกแต่งไฟตอนเย็นก็จะได้อีกฟิลหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เรามาก็เกือบค่ำละ พอค่ำลงไปมืดปุ๊บ นี่เขาก็เปิดไฟเลย ครับเป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศของร้านซุ้มฮิมน้ำนะครับหากใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวแม่แตงนะครับบรรยากาศยามเย็นอย่างนี้นะครับก็แวะมารับประทานอาหารกับบรรยากาศชิลๆกับร้านซุ้มฮิมน้ำได้นะครับสำหรับการเดินทางมายังซุ้มฮิมน้ำมายังไงนะครับถ้าหากว่าเดินทางมาจากเส้นในเมืองเนาะอำเภอจากตัวเมืองมาแม่ริมแล้วก็หาดแม่แตงนะครับพอมาถึงทางแยกนะครับสี่แยกเลี่ยงเมืองแม่มาลัยปายนะครับก็ให้เลี้ยวซ้ายขึ้นมาเหมือนกับเราจะไปปางเปาบีดนะครับพอก่อนจะถึงสามแยก เลี่ยงเมืองที่แยกไปจากตัวแม่มาลัยนะครับก็จะเจอกับร้านที่มีชื่อว่าซุ้มฮิมน้ำนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับก็เลี้ยวรถเข้ามาได้เลยนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
มีความสุขมากมายนะคะ คุณมิ่งขวัญ
ชอบหรือเปล่าครับกับบรรยากาศร้านแบบนี้นะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดว่าครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวไปชิมที่ไหนนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องบอกคำว่าลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ